ตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปเนี่ยจะเป็น ตัวอุปกรณ์ส่งเสียงดังที่ชื่อว่า PD นะครับ PD เนี่ยหน้าตาอย่างนี้นะหน้าตาหลักมาเลยนะครับ ตัว PD เนี่ย จะถูกออกแบบให้ครบเครื่องหน่อยในการป้องกันตัวบุคคลนะครับ ที่มีไฟฉายในตัวนะครับ ก็ให้แสงส่องสว่างก็พอสมควรนะครับ ก็ทำให้ตาพร่าได้ แต่ก็ไม่สว่างเท่ารุ่น พี บี ยู นะครับ หรือ พี บี แอล หนึ่ง นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือเอาตรงนี้เนี่ยผูกคล้องกับกระเป๋าถือเรานะครับ ตรงโซ่เนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาตัวนี้เนี่ยเกี่ยวกับ ร่างกายเรานะ ไม่ว่าจะเป็นเอวหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ อาจจะเป็นเอวหรือว่าเป็น หูกางเกงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเกิดเหตุไม่ดีขึ้นเราก็ดึงสลัก นะครับ เสียงตัวนี้ดังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลนะครับ ลองฟังเสียง หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลดู ก็นะครับ เป็นเสียงที่ดังพอสมควรนะครับ ทันทีที่ดึงเสียงดึงสลักมันออกปุ๊บเนี่ย หูได้ยินเสียงมันปุ๊บจะได้หูเราจะเปลี่ยนโหมดทันทีนะครับ จากโหมดฟังเสียงธรรมดาปกติเป็นเสียงดังทันที ก็จะรู้สึกได้เลยนะครับ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เกี่ยวกับกระเป๋า ตัวนี้เกี่ยวกับร่างกาย เวลามีใครมากระชากกระเป๋าเรา สลักนี้อยู่กับร่างกายใช่ไหมครับ อยู่กับกางเกงเรา อันนี้ไปกับกระเป๋าเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย คนร้ายที่กระชากกระเป๋าเราไปก็ได้ได้ตัวนี้ตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถือกระเป๋าได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าคนจะมองเขาตลอดรอบทางเลยนะครับ นะฮะก็เป็นเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับ ที่ดูดีทีเดียว นะครับ ตัว PD เนี่ยมันจะมาพร้อมด้วย อุปกรณ์ อีกตัวหนึ่งนะครับ มันเหมือนเป็นสวิตช์นะครับ ตัวนี้ เอ่อเป็นเหมือนปากเป็ดนะครับ คือเราจะเอาตัวนี้เสียบเข้าไปในตัว Personal Alarm แทนสลักเดิมของมันนะครับ พอเสียบไปปุ๊บนะครับ ไอตัวปากเป็ดเนี่ยนะครับ เราก็เอาไปเสียบตรงประตูโรงแรมหรือว่าหน้าต่างนะครับ เวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัด เผื่อว่านะครับห้องที่เรานอนเนี่ยเราอยากจะต้องการความมั่นใจว่าจะไม่มีใครมาเปิดตอนที่เราพักผ่อนไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามีใครมาเปิดปุ๊บมันจะถูกดีดออกมาเนี่ยออกมาฮะถูกผลักออกมาปุ๊บมันอ้าปุ๊บมันจะส่งเสียงดังทันทีเลย นะครับ ตัวปากเป็ดเนี่ยนะครับก็วิธีใช้ก็ไม่ยากนะครับ โดยเอามันเนี่ย เสียบเข้าไปในช่องประตูนะครับ ขั้นแรกต้องเอาตัวสีดำๆนี่ออกก่อนนะครับ เอามันเสียบเข้าไปในช่องประตูนะครับ พอเสียบไปในช่องประตูปากมันก็จะติดกันใช่ไหมครับ ปากมันติดกันมันก็จะไม่ดังนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ปากมันอ้าออกจากกันปุ๊บมันจะดัง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีใครมาเปิดประตูห้องนอนเรานะครับ ความดังของมันที่พอมันหลุดออกมาเนี่ย มันก็จะเตือนให้เราตื่นนะครับ นะครับก็เป็นอุปกรณ์เสริมของตัวรุ่น PD นะเป็น เป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวที่ครบเครื่องรุ่นหนึ่งนะครับ ตัว PD นะครับ ก็ใช้ได้ครับตัวนี้ผมผม happy ตัวนี้นะครับ หน้าตาจะผู้ชายนิดนึงนะครับ PD ครับ